สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับพิมนะคะ ในมุมเดิมมุมนี้ของพิมนะคะ กับโต๊ะตัวนี้หลายคนรู้แล้วเพราะติดตามกันมานานนะคะ วันนี้นะคะพิมมีของที่ช้อปปิ้งมาใหม่มาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ อยู่ในช่วงของพิมช้อปปิ้งพิมรีวิวค่ะ ถ้าใครติดตามกันนะก็จะรู้เลยว่าตอนนี้นะคะ พิมกำลังท้องอ่อนๆนะคะ พอพิมท้องใช่ไหมพิมรู้สึกว่าตัวเองอะได้กลิ่นเยอะแยะไปหมดเลยเหมือนแบบเหม็นนู่นเหม็นนี่ไปหมดนะคะ ทั้งในรถในบ้านนะคะ แล้วนี่ค่ะพ่อๆนะก็เลยไปหา item เด็ดมาค่ะนี่ก็คือเครื่องนี้นะคะ อันนี้คือเครื่องผลิตโอโซนนะคะฆ่าเชื้อโรคแล้วก็กำจัดกลิ่นค่ะแล้วพิมพ์ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วรู้สึกว่าแบบดีมากเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะว่ามันทำงานยังไงแล้วก็มันดียังไงนะ หลายคนอ่ะเคยไป car care ใช่ไหมพอไป car care รถเรามีกลิ่นอ่ะเขาจะมีอบโอโซนรถใช่ไหมคะรถเราก็คือหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ กลิ่นหายเลย ทีนี้พ่อๆก็ไปหามาในอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วราคามันก็ไม่ได้สูงมาก แล้วเราสามารถที่จะแบบว่ากำจัดกลิ่นในรถฆ่าเชื้อโรคในรถห้องต่างๆครัวบางทีเราซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่มามันเป็นกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่แบบจะกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ของเราได้หมดเลยค่ะ ด้วยเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยนะแล้วมันทำงานง่ายมากนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่ามันทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวพิมพ์บอกก่อนนะว่าซื้อมาได้อะไรบ้างนะคะ ซื้อมาก็จะได้เครื่องนี้นะคะ1เครื่องนะคะ เป็นเครื่องผลิตโอโซนหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะคะสำหรับวัสดุนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นโลหะนะ แล้วก็แบบเป็นน็อตแบบดูแน่นหนาเลยนะคะ แล้วก็ตรงฐานอะมีที่วางตั้งให้ด้วยนะคะ เราก็แบบรู้สึกดีมันเป็นยางค่ะเหมือนเป็นยางขามันอะเราก็ไปวางตั้งตรงไหนก็ได้นะคะ แบบว่าบางทีเราไปไว้ในรถเรากลัวรถเป็นรอยอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวนะมันมียางขาตั้งนะคะแล้วก็ยกไปวางตรงไหนก็ได้เลยนะคะ วัสดุก็โอเคเลยนะคะ รู้สึกว่าไม่กองแกงอะข้างหลังก็คือมีให้เสียบปลั๊ก1ปลั๊กนะคะนี่แล้วเขาก็มีปลั๊กมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีคู่มือมาให้1แผ่นนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นคู่มือแบบนี้นะคะ แต่ว่าใช้งานง่ายมากเดี๋ยวพิมพ์เล่าให้ฟังมันง่ายมากจริงๆนะคะ เครื่องตัวนี้ก็คือเวลาใช้นะคะ ก็คือเสียบปลั๊กนี่นะคะพอเสียบปลั๊กแล้วก็เขามีให้เราควบคุมได้แค่เวลาเท่านั้นนะคะ ก็คือหมุนเวลาได้ตั้งแต่10 ถึง 120 นาทีค่ะ ก็คือง่ายๆแค่นี้เลย วิธีการทำงานของเขาก็คือเราต้องการจะฆ่าเชื้อโรคหรือว่าจะกำจัดกลิ่นที่ไหนนะคะเราก็ยกไปค่ะ อย่างล่าสุดเนาะพิมพ์ก็คือเอาไปไว้ในรถ เพราะว่าในรถอะบางทีเราซื้อกับข้าว หรือว่าบางทีออกกำลังกายแล้วก็แบบกลิ่นรองเท้ากลิ่นเสื้อผ้ากลิ่นเหงื่ออะไรใดๆเนี่ยคือแบบเหม็นอับมากนะแบบบางทีเข้าขึ้นรถไปนี่คือแบบผะอืดผะอมกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือง่ายมากๆเลยก็คือเอาอันนี้เข้าไปวางไว้ในรถค่ะ แล้วก็ต่อปลั๊กพ่วงเข้าไป แล้วเราก็ทำการเปิดเครื่องค่ะ ก็คือหมุนเวลานั่นเอง เวลาในการใช้นะคะเขาก็คือมีบอกในคู่มือหมดเลยนะคะ นี่นะเขาก็จะบอกไว้ตรงนี้นะคะ ในคู่มือค่ะ แต่คือเราก็เข้าใจง่ายๆก็คือพวกรถยนต์ พวกห้องครัวห้องน้ำหรือว่าห้องต่างๆในบ้านเนี่ยค่ะเขาใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นเองนะคะ จะมีที่ใช้เวลามากๆเลยก็คือเป็นห้องแบบว่าที่เราทาสีอะแบบบ้านที่ทำใหม่หรือว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใหม่อะค่ะ มันจะมีกลิ่นถ้าใครแบบว่านึกย้อนกลับไปตอนที่เราย้ายเข้าบ้านหรือว่าตอนที่เรา renovate บ้านอย่างเงี้ย เราทาสีอะกลิ่นสีมันจะแรงนิดนึงเนาะหรือว่าเราซื้อตู้มาใหม่ ซื้ออะไรมาใหม่อะมันจะมีกลิ่นของเฟอร์นิเจอร์ใหม่อะบางทีเราเปิดตู้ทิ้งไว้หลายวันก็ยังไม่หายกลิ่นนะคะแบบบางทีซื้อตู้เสื้อผ้าใหม่เนาะเอาเสื้อผ้าเข้าไปไม่ได้สักทีอะมันเหม็นอะเราก็ใช้อันนี้เลยค่ะ อันเนี้ยถ้ามันเป็นกลิ่นสีกลิ่นเคมีกลิ่นพวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่เนี่ยอาจจะต้องเปิดโอโซนทิ้งไว้นานหน่อยก็คือประมาณ 60-120 นาทีนะคะแล้วก็แค่หมุนเวลาไป แต่ทีนี้มันมีข้อแบบว่าเตือนนิดนึงก็คือว่าเวลาที่เราใช้งานเครื่องอะค่ะเวลาที่เครื่องเขาผลิตโอโซนอยู่เนี่ยให้เราปิดห้องก็คือทำให้เป็นบริเวณเป็นพื้นที่ปิดอะแล้วเราอย่าไปอยู่ในบริเวณนั้นนะคะ เพราะว่าโอโซนอะเขาทำปฏิกิริยากับอากาศเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อโรคแล้วก็กำจัดกลิ่นเนี่ยมันจะไม่ดีกับเรานะคะ มันอาจจะทำให้เราระคายเคืองได้ ตรงเนี้ยเวลาที่เครื่องทำงานอยู่ให้เราออกจากพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ถ้าอยู่ในรถแล้วก็ปิดรถแล้วเราก็อย่าไปอยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ในห้องครัวห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ปิดห้องนะคะ แล้วเราก็ออกมานะ อย่าไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ทีนี้เวลาใช้งาน พอใช้งานเสร็จสมมติว่า พิมพ์บอกว่าสมมติพิมพ์เอาไปวางไว้ในรถใช่ไหมคะ เวลาเราไว้ในรถเนี่ย สมมติเราตั้ง 15 นาทีหรือ 20 นาทีอย่างเงี้ย พอมันครบเวลาแล้วเราก็อย่าเพิ่งไปทันทีเนาะ แล้วก็ทิ้งไว้อีกสัก 10 นาทีหรือ 15 นาที สักพักหนึ่งแล้วเราก็ค่อยไปเก็บเครื่อง เพราะอะไร เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยค่ะเขาทำงานก็คือในอากาศเราจะมีออกซิเจนใช่ไหมออกซิเจนที่เราเรียนมาก็คือ O2 เนาะเขาจะผ่านเครื่องนะคะทำปฏิกิริยาผ่านเครื่องผลิตเป็น O3 O3 ก็คือโอโซน พอเขาผลิตโอโซนออกมา โอโซนจะทำปฏิกิริยากับอากาศกับน้ำอย่างเงี้ยทำให้มีฤทธิ์ทำลายเชื้อโรคแล้วก็กำจัดกลิ่น ระหว่างที่เขาทำงานอยู่เนี่ยเขาก็จะทำลายเชื้อโรคแล้วก็กำจัดกลิ่นในอากาศ พอเขาทำงานเสร็จตามที่เราตั้งไว้นะคะ เราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้สักพักนึงเนี่ยจาก O3 ค่ะเขาก็จะเปลี่ยนเป็น O2 เหมือนเดิมก็คือเปลี่ยนเป็นออกซิเจนเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปเก็บเครื่องค่ะเนาะก็คือการทำงานก็คือง่ายมาก ที่พิมพ์รู้สึกถูกใจเพราะว่ากำจัดกลิ่นได้แบบชะงักเลยค่ะ คือแบบว่าด้วยความที่พิมพ์ท้องใช่ไหมคะ แล้วพอเราแบบขึ้นรถไปอ่ะ มันผะอืดผะอมเนาะแบบแล้วแบบบางทีเราเข้าไปในครัวกลิ่นอาหารบางอย่างอ่ะเราก็รู้สึกเหม็นขึ้นมา ห้องน้ำมันก็สะอาดอยู่เนาะคือห้องอะอะไรก็สะอาดเหมือนเดิมแต่ด้วยความที่เราอะเหมือนว่าได้รับกลิ่นดีขึ้นอะด้วยความที่เราแพ้ท้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกผะอืดผะอมไปทั่วเลย แต่พอเอาเครื่องอันเนี้ยไปไว้ที่ไหนกลิ่นทุกอย่างหายหมดเลยนะแม้แต่ชั้นรองเท้าก็คือกลิ่นเกลี้ยงเลยค่ะกลิ่นตู้ไม้ที่ซื้อมาใหม่อย่างเงี้ยก็หายไปเลยนะคะ ก็คือแบบรู้สึกว่าดีนะคะ กลิ่นในรถยนต์อ่ะบางทีเราเปิดประตูทิ้งไว้แล้วเอาน้ำหอมปรับอากาศไปใส่รถเนี่ยมันก็ใส่มากก็ไม่ดีเนาะมันมีผลกับแอร์นะคะ รู้สึกว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยมันแบบชะงักเลยจริงๆแบบมันหายเลย แล้วถ้าถามว่าพอใช้แล้วกลิ่นมันเป็นยังไงเนาะกลิ่นมันไม่ได้หอมเหมือนเอาน้ำหอมปรับอากาศไปใส่นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของโอโซน ถ้าใครเคยใช้แบบไฮเตอร์หรือว่าใครแบบไปว่ายน้ำเนาะเวลาเราขึ้นจากสระว่ายน้ำใหม่ๆอ่ะมันจะเป็นกลิ่นแบบนั้นนะคะมันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นฆ่าเชื้อโรคแล้วอ่ะเป็นกลิ่นสะอาดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกลิ่นแบบนั้นซึ่งก็ไม่ได้เหม็นเนาะแต่มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะกลิ่นมันก็คือจะจางๆอ่ะมันไม่ได้จะมีผลอะไรกับเราคือกลิ่นมันสะอาดมันดีกว่ากลิ่นที่แบบเหม็นๆเหม็นอับหรือกลิ่นอะไรที่เราต้องการกำจัดก็คือพิมพ์บอกเลยว่าเรื่องกำจัดกลิ่นนี่คือแบบดีมากนะคะแบบยกนิ้วให้เลยนะนอกจากที่พิมพ์บอกว่าใช้ในรถได้แล้วเอาไปใช้ในห้องต่างๆนะคะตรงนี้เขายังสามารถไล่แมลงได้ด้วยนะอันนี้พิมพ์ก็ไม่แน่ใจว่ามันไล่ได้จริงไหมเพราะว่า เวลาเราเอาเครื่องไปไว้ในห้องครัวเราไม่ได้อยู่ในห้องครัวเนาะแล้วในห้องครัวพิมพ์ก็ยังไม่เคยเจอแมลงอะไรนะคะแต่ว่าคุณสมบัติที่เขาบอกนะคะก็คือว่าถ้าเราไปไว้ในห้องครัวสามารถไล่แมลงสาบได้ด้วยนะ ก็เลิศอยู่นะใช่ไหมคืออย่างน้อยๆกลิ่นต่างๆในห้องครัวเราก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นซิงค์ล้างจานกลิ่นอาหารกลิ่นต่างๆนะคะที่มันแบบว่าสะสมกันอยู่เนี่ยเราก็เอาอันเนี้ยไปกำจัดกลิ่นฆ่าเชื้อโรคในห้องครัวแล้วแถมนะยังพ่วงแบบว่าสามารถไล่แมลงได้ด้วยอันนี้ก็เลิศนะคะก็พิมพ์ก็หวังว่าเครื่องผลิตโอโซนฆ่าเชื้อโรคกำจัดกลิ่นอันนี้นะคะที่พิมพ์เอามารีวิวให้ดูกันนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะไม่ว่าจะแบบท้องอยู่เหมือนพิมพ์หรือว่าไม่ได้ท้องก็ตามนะคะแต่ว่าเราก็มีติดบ้านไว้ก็เอาไว้กำจัดกลิ่นในรถในห้องต่างๆได้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่สนใจนะอย่าทักแชทมาซื้อกับพิมพ์นะคะพิมพ์ไม่ได้ขายนะพิมพ์ซื้อเข้ามาเหมือนกันนะคะเป็นช่วงที่แบบว่าช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่พิมพ์ซื้ออะไรมาเอามาใช้แล้วก็รู้สึกว่าดีจังเลยอยากจะเอามาแชร์เล่าให้ฟังพิมพ์ก็จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะถ้าใครสนใจพิมพ์จะทิ้งลิงก์ร้านที่ซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูรายละเอียดราคาแล้วก็สามารถซื้อกับแบรนด์โดยตรงได้เลยนะคะเพราะว่าพิมพ์แนะนำว่าอยากให้ซื้อกับแบรนด์นะเพราะว่ามันจะมีประกันเราสามารถที่จะแบบว่ามีบริการหลังการขายกับศูนย์ในไทยได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพิมพ์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าพิมพ์จะหยิบของช้อปปิ้งอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะอยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะและที่สำคัญอย่าลืมเลยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Littlegirl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย